สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ เดี๋ยวมาเปิดดวงของคุณนะคะ ครึ่งปีแรกปี หกห้า ระหว่างเดือนมกราถึงมิถุนายนนะคะ มาดูซิว่าดวงของคุณจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ขอพลังงานของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเลยค่ะ มาดูกันเลยว่าครึ่งปีแรกดวงของคุณจะเป็นยังไงนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ โอเค ใบแรก อืม หกดาบนะคะ The Fool อ่า Devil นะคะ Judgment Judgment แล้วก็ราชินีดาบ King เหรียญ หนึ่งไม้เท้า เอ่อ สิบถ้วย ว้าว หนึ่งเหรียญ แล้วก็ Strength นะคะ ไพ่เมเจอร์ออกมาทั้งหมดสี่ใบนะ ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ เออ หมายถึงว่าดวงคุณมีการสั่นสะเทือนแน่ๆ มีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆนะคะ อืม ตัวคุณอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางบ่อยก็ได้นะ บางท่านอาจจะเดินทางน้ำ ข้ามน้ำ ข้ามทะเลแบบนี้ก็ได้ด้วย มีเกณฑ์การหลุดพ้น ในเรื่องราวต่างๆนะคะ ที่มันแย่ๆ หลุดพ้นจากอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาในชีวิต อะไรที่มันยากนะ มันจะดีขึ้นนะคะ ชีวิตมันจะราบรื่นมากขึ้น มันจะสะดวกสบายมากขึ้นนะคะ ทุกๆอย่างมันจะเริ่มดีขึ้น คุณจะเป็นอิสระ คุณจะเป็นอิสระนะคะ เอ่อ มีความสุขมากขึ้น สามารถทำอะไรได้ดั่งใจมากขึ้นนะ มันจะมีเกณฑ์การพลิกฟื้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานหรือชีวิตของคุณทั้งหมด หรือในเรื่องของภายในครอบครัวคุณจะมีเกณฑ์ที่จะมีความสุข มีความสมหวัง มีข่าวดี มีความโชคดีนะคะ เอ่อ มีข่าวดี มีความโชคดี มีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเองนะคะ ตัวคุณเองต้องมีความเด็ดขาด เด็ดเดี่ยว กล้าคิด กล้าตัดสินใจ แล้วก็ต้องเข้มแข็งอะนะคะ อืม ตัวคุณเองนะ ในหัวของคุณนะ ตอนนี้เหมือนมันยังสับสน แล้วก็มันมีในเรื่องของกิเลสเยอะมากๆอะ มีความอยาก มีความคิดหมกมุ่นอยู่กับบางสิ่งบางอย่าง มีความพันธนาการ มีผูกยึดติดเกี่ยวกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเกี่ยวข้องกับการเงินก็ได้นะ คุณอาจจะมีความโลภเกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน หรือว่าการงานตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้ มันเป็นความอยากอะนะ มันเป็นความอยาก มันเป็นปรารถนาอันแรงกล้านะคะ ที่คุณแบบอยากได้มันมามากๆแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ หรือกิเลสตัณหาอะไรก็ได้นะ แต่เด่นๆที่แม่หมอมองมันเกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน แล้วก็เกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินความเงินก้อนโชคดี ตรงนี้เนี่ยแม่หมออยากจะขอเตือนนิดนึงนะ คุณมีเกณฑ์คิดอะไรผิดๆนะคะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน การเงินลับๆตำแหน่งหน้าที่ลับๆ แบบนี้เป็นต้น หรือการทำอะไรที่มันไม่เปิดเผยการคิดทำอะไรที่มันไม่โปร่งใสมันไม่บริสุทธิ์แบบนี้แม่หมอจะขอเตือนถ้าคุณมีเกี่ยวกับความคิดในเรื่องตรงนี้นะคะอย่าทำเนาะมันจะเป็นผลส่งผลมันอาจจะเป็นผลดีมันอาจจะทำให้เราได้เงินก้อนในปัจจุบันนี้มันอาจจะทำให้เรารวย นะคะแต่มันจะมีผลไม่ดีในสืบเนื่องถัดไป เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย แม่หมอมองว่าถ้าคุณกำลังคิดที่จะทำสิ่งนี้อยู่เพื่อความหลุดพ้นเพื่อให้ชีวิตมันสบายมากขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ นะคะอย่าทำเลยนะหยุดคิดแบบนี้ไว้เถอะ แน่ล่ะแม่หมอมองว่าความร่ำรวยหรือเรื่องของการเงินมันมาล่อใจตำแหน่งหน้าที่การงานหรือความ เขาเรียกว่าอะไรอะความมีหน้ามีตาความโดดเด่นความสง่างามมันมาล่อใจแบบนี้เป็นต้น นะอืม คุณต้องการอิสระในเรื่องของการเงิน นะบางคน อยากที่จะไปเริ่มต้นใหม่นะมีเกณฑ์ที่จะไปนะคุณไปเพื่อความ คุณหนีบางคนหนีจากอุปสรรค หนีปัญหาหนีความทุกข์ยากลำบากความทรมานนะเพื่อที่จะไปแสวงหาการเงินหรืออะไรความร่ำรวยหรืออะไรก็ได้ให้ชีวิตมันดีขึ้นต้องการความสุขอะว่าง่ายๆนะคะแต่คุณอย่าหาความสุขในด้านที่ผิดแค่นั้นเองอันนี้คือสิ่งที่แม่หมอเตือนนะ อืมก็เตือนด้วยความหวังดีอะไม่อยากให้ทำอะไรที่ผิดผิดนะคะอยากให้ชีวิตคุณมีความเจริญรุ่งเรืองเพราะว่าเท่าที่แม่หมอมองเนี่ยชีวิตคุณดีมากๆเลยนะอืมมันมีเกณฑ์ที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นแล้วคุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับการช่วยเหลือแบบนี้เป็นต้นน่ะมีสิบถ้วยขึ้นมาคุณจะสมบูรณ์แบบคุณจะได้รับความสุข นะคะ คุณจะได้รับความสุขคุณจะได้รับความโชคดีอ่ะโชคดีมากๆมันมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่นะคะเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่เกณฑ์การ ทำธุรกิจใหม่ๆการเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะความมั่นคงความมั่งคั่งในเรื่องของการงานใหม่ๆหรือคุณคุณมีเกณฑ์ขายอสังหาริมทรัพย์ได้ด้วยเหมือนกันนะอืม มีเกณฑ์การได้เงินก้อนใหญ่อะนะคะการได้เงินก้อนอาจจะเป็นเกี่ยวกับครอบครัวด้วยก็ได้เกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงานหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยนะคะ อืม นะในเรื่องการเงินแม่หมอมองว่าก็ถือว่าดีนะคะมีคิงเหรียญมีหนึ่งเหรียญเข้ามาเพราะฉะนั้นคุณมีเกณฑ์มีโชคนะ คุณมีเกณฑ์มีโชคมีลาภอะไรแบบเนี้ย นะคะให้ซื้อเลขที่บ้านเอาไว้นะอืมซื้อถ้าคุณจะซื้อลอตเตอรี่อ่ะคุณซื้อเลขที่บ้านไว้เลยนะคะมีเกณฑ์มีโชคเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับครอบครัว นะ แล้วก็ ในเรื่องเงินนี้แม่หมอถือว่าดีแล้วนะอืมถือว่าดีมีเกณฑ์ที่จะคุณจะมีชีวิตที่มีความสุขแล้วก็อิสระมากขึ้นมีเกณฑ์อิสระในเรื่องของการเงินด้วยนะอืม การเงินจะทำให้คุณมีความสุขมากแล้วก็เป็นอิสระ แล้วก็ในเรื่องของความรัก มีเกณฑ์คนเก่าจะกลับมาด้วยนะถ้าคุณทะเลาะกันนะคะมีเกณฑ์ที่จะกลับไปจะกลับไปคบกันจะกลับไปเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิมแบบนี้ด้วยนะคะเออมีเกณฑ์จะกลับไปเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิม หรืออีกในหนึ่งนะคะสำหรับคน คนโสดอะที่ แค่มีคนคุยแล้วก็เลิกคุยกันไปหรืออะไรแบบนี้นะคะ ถามว่ามันมีเกณฑ์กลับมาคุยกันไหมมันก็มีเกณฑ์กลับมาคุยกัน นะคะแต่ว่าด้วยตัวคุณเองอ่ะคุณอาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้ คุณอาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้ชอบเดินทางไปไปมามา แบบนี้ไม่ค่อยอยู่กับที่ นะคะแล้วก็เป็นคนที่มีรักซ้อนด้วยนะมีรักซ้อนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สำหรับคนโสดที่แค่คุยกัน อีกฝ่ายหนึ่งเขาอาจจะ หันหลังให้กับคุณไปใช้ชีวิตที่อิสระมากขึ้นรักตัวเองมากขึ้นแล้วก็ไปใช้ชีวิตแบบในแบบของเขา นะคะเขาอาจจะไม่ได้สนใจตัวคุณ มากมายแล้วก็ได้นะคะสำหรับคนที่เคยคุยกันแล้วก็เลิกคุยกันไปนะ แต่อีกในหนึ่งสำหรับบางท่านก็มีเกณฑ์ที่จะกลับคนที่เป็นครอบครัวกันแล้วอ่ะคนที่เคยแต่งงานมีลูกมีเต้าหรือไม่มีก็ได้คือเป็นครอบครัวกันแล้วมีเกณฑ์ที่จะกลับมาแต่ถ้าคนโสดคือแบบเป็นแค่คนคุยอะไรแบบเนี้ยนะ มันก็มีเกณฑ์แยกกันคือตัวของเขาเองก็อาจจะไปแสวงหาเกี่ยวกับในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะคะแล้วก็การให้อิสระกับตัวเองแล้วก็การหาความสุขให้กับตัวเองแบบนี้เป็นต้นนะคะอืมด้วยความที่ตัวคุณเองแม่หมอมองว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้ด้วยแหละนะคะแล้วความรักเนี่ย คุณก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับในเรื่องของรักซ้อนเข้ามาตลอดเลย นะ ในเรื่องของรักซ้อนมีเรื่องให้ต้องคิดต้องตัดสินใจอยู่ตลอด นะคะเออ มันเป็นความรักที่มันไม่เปิดเผย นะมันเป็นความรักที่มันไม่เปิดเผยความรักที่มันมีเงื่อนงำคบแล้วคบอีกคบคนนั้นคบคนนี้คบซ้อนไปซ้อนมาแบบนี้เป็นต้นนะคะในดวงของคุณเนี่ยเท่าที่แม่หมอมองนะชาวราศีพฤษภ นะ ค่อนข้างที่จะเจ้าชู้พอสมควรเลยนะคะ อืม แล้วก็ สำหรับคนที่เป็นครอบครัวกันอยู่แล้วเนี่ย นะคะคนมีคู่เนี่ย ก็จะคุยกันมากขึ้นนะคะจะหันมาปรับความเข้าใจหรือว่ามาคุยกันมากขึ้นให้อิสระกันมากขึ้นแบบนี้ด้วยก็ได้แล้วก็ เอ่อมาใกล้ชิดกันมากขึ้นแบบเนี้ยให้ความสนใจกันมากขึ้นอ่ะมาคุยกันมากขึ้นเข้ามาใกล้ชิด พัวพันกันมากขึ้นกว่าเดิมอะไรแบบเนี้ยนะมีเป็นช่วงที่คุณจะมีความสุขกันในครอบครัวมากขึ้นเพียงแต่ตัวคุณเองคุณต้องระวังในเรื่องของความเจ้าชู้ของคุณน่ะด้วยนะชาวราศีพฤษภ นะคะ อ่าต่อมาเป็นเรื่องของการเงินไปแล้วเหลือในเรื่องของการงาน มีเกณฑ์การโยกย้ายงานป่ะมีเกณฑ์การเปลี่ยนงานหรืองานที่คุณทำอาจจะเกี่ยวกับการเดินทางเป็นงานสีเทาๆแบบนี้ได้ด้วยนะคะ ในเรื่องของการงานแม่หมอมองว่าสำหรับดวงนี้ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะแต่ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานคุณถือว่าโอ้แม่หมอมองว่าก็โอเคอยู่ นะคะตัวคุณเองระวังถ้าสมมุติว่าคุณเป็นผู้หญิงระวังเจ้านายที่ หัวงูนะคะเออเจ้านายที่แบบว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นเดวิลอ่ะเออนั่นแหละจะจะพูดยังไงดีไม่อยากจะใช้ภาษาที่มันไอ้นี่นะเออนั่นแหละมีความเจ้าชู้หัวงูเข้ามานะเออเขาอาจจะมีรักซ้อนมีลูกมีลูกมีเมียมีซ้อนหลายคนมาแล้วอะไรเงี้ยคุณก็ต้องระวังด้วยในส่วนของหัวหน้าของคุณอะไรแบบเนี้ย นะอืม ด้วย ในเรื่องของการงานแม่หมอมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังคงดีอยู่ยังคงมั่นคงอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ เอ่อเพื่อนร่วมงานก็ตามแต่สิ่งที่คุณต้องระวังคือหัวหน้าหน่อยนึงนะคะแต่คนสำหรับคนที่มีลูกน้องก็ลูกน้องจะแข็งหน่อยนะคะลูกน้องไม่ค่อยยอมคุณเท่าไหร่ ระวังในเรื่องของปากเสียงกันด้วยนะคะลูกน้องเป็นควีนด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ยอมคุณแน่ๆแหละคุณเป็นแค่หก หกดาบนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้มีอำนาจหรือว่าอะไรที่มันไปต่อรองกับลูกน้องของคุณได้ลูกน้องคุณเขาอาจจะมี backup ที่ดี backup ที่แกร่งมากกว่าคุณมี power มากกว่าคุณนะคะคอยให้การสนับสนุนเขาอยู่แบบนี้เป็นต้นก็ต้องรู้จักค่อยๆ ไกล่เกลี่ยค่อยๆพูดกันแบบนี้นะคะ ในส่วนของ สุขภาพ จริงๆแม่หมอมองว่ามันเป็นในส่วนของความคิดของคุณมากกว่าที่ว่าตัวคุณเองอ่ะอาจจะคิดอะไรไม่ค่อยดีนะนะคิดอะไรในแง่ลบอะมองอะไรในแง่ลบในในทางลบๆนะก็ต้องระวังทัศนคติหรือความคิดของเราตรงนี้ด้วยนะชาวราศีพฤษภ นะคะเอออาการหมกมุ่นมัวเมาแบบเนี้ยนะคะอืม อืมสุขภาพเนี่ยแม่หมอมองว่าระวังในเรื่อง มีดเข็ม นะเพราะว่าหกดาบขึ้นมาเป็นไพ่ประจำตัวนะไม่คุณโดนมีดคุณก็โดนเข็ม นะคะเอออาจจะมีการเย็บไหมหรือว่าฝังเข็มก็ได้นะเออฝังเข็ม ฝังเข็มรักษาเนื้อรักษาตัว นะเพื่อให้ทุกอย่างมันดีขึ้นการเย็บแผลแบบนี้เป็นต้นนะมันจะมีเกณฑ์อยู่แต่ทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะแม่หมอบอกว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรทั้งสิ้นนะคะทุกๆอย่างมันจะฟื้นดีขึ้นเรื่อยๆอาการเจ็บป่วยนะใครที่ป่วยอยู่นะคะก็จะดีขึ้นดีวันดีคืนเลยจนหายเป็นปกติเลยจนแข็งแรงสุขภาพดีเลยนะคะอืมก็จะประมาณนี้นะถ้าในเรื่องของสุขภาพ สิ่งที่แม่หมออยากจะเตือนสำหรับคนอายุ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก มันเป็น ระวังในเรื่องของความมัวเมาความลุ่มหลง ความอารมณ์ร้อนใจร้อนการมีรักซ้อนรักสามเศร้า นะคะเออรักซ้อนรักสามเศร้าการ การทำอะไรที่มันผิดศีลผิดธรรมนะคะเออก็ต้องระวังอันนี้คือ ช่วงจังหวะอายุที่ที่แม่หมอจะเตือน นะส่วนอายุที่แบบว่า ดีงามนะคะมีชีวิตที่ดีนะคะเป็นไอช่วงอายุสิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม ห้าสิบเก้า หกสิบ หกสิบเอ็ด นะคะคุณจะมั่งคั่งแล้วก็มั่นคงในเรื่องของการเงินมากๆการเงินจะดีธุรกิจจะดีไม่ว่าคุณทำธุรกิจอะไรมันจะมั่นคงในเรื่องของการเงิน การเงินจะหลั่งไหลเข้ามานะคะไม่ว่าคุณจะคิดโปรเจกต์หรือคิดอะไรทุกอย่างมันเป็นเงินเป็นทองไปซะหมดเลย ถือว่าดีมากๆนะคะ แล้วก็ช่วงอายุสี่สิบ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด นะคะ ช่วงนี้เนี่ย ช่วงนี้เนี่ยตำแหน่งหน้าที่การงานค่อนข้าง ใหญ่โตมากนะคะเออเป็นช่วงที่ตัวคุณเองมี power แล้วก็มีอำนาจมากด้วยนะคะเป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์เหลือล้นเลยแหละนะคะช่วงอายุสี่สิบ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปดเนี่ย นะเป็นช่วงที่มีเสน่ห์เป็นช่วงที่ประสบความสำเร็จ นะแต่ถ้ามองในเรื่องของคู่เนี่ยแม่หมอมองว่าก็ระวังในเรื่องของคู่นิดนึงนะความเจ้าชู้ นะก็ต้องอยู่ใกล้คู่หน่อยนึงนะสำหรับสำหรับช่วงอายุที่แม่หมอบอกนะคะ เอ่อแล้วก็อายุเท่าไหร่อีกอะที่ดีโอ้ยสามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม มีเกณฑ์มีโชคถูกรางวัล หรือขายอสังหาริมทรัพย์ได้ มีเกณฑ์ ได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาในชีวิต มีความโชคดีในเรื่องของการเงิน นะคะถือว่าเป็นโชคแบบมากๆเลยนะในช่วงอายุที่แม่หมอบอกนะคะ แล้วก็สามสี่ สามห้า สามหก ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบจะมีความสุขกับครอบครัวมากๆมีความสำเร็จมีความสุขทุกอย่างบริบูรณ์นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเงินการงานความรักทุกอย่างถือว่าโอเคนะโอเคมากๆด้วย นะแม่หมอจะบอกแต่อายุเด่นๆเนาะจะไม่ได้บอกทุกช่วงอายุนะคะจะบอกแค่เฉพาะเอออันไหนที่ ควรจะเตือนอันไหนที่แบบดีๆดีมากๆอะไรเงี้ยเออแม่หมอก็จะบอกแต่ไม่ได้บอกทุกช่วงอายุนะคะ แล้วก็ช่วงอายุสามสามเอ้ยสามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า มีเกณฑ์ที่จะเริ่มต้นธุรกิจหรือการเรียนรู้อะไรใหม่ๆการต่อยอดธุรกิจการต่อยอดความรู้แบบนี้เป็นต้นนะคะ อืมก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีพฤษภเนาะแม่หมอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ